Broadcasting straight from Earth. It's T Millie. Million. You know the camp. YF. Young favorites. Bitch. I fuck this white girl who got a pink range, and she drives fast in a slow lane. She got a neck tattoo and all her clothes are new. She got a neck tattoo and all her clothes are new. I fuck this white girl who got a pink range, and she drives fast in a slow lane. She got a neck tattoo and all her clothes are new. She got a neck tattoo and all her clothes are new. I fuck this white girl.
อ้าวเปิดรายการแล้ว
อ้าว
เปิดรายการแล้วนะเปิดรายการแล้วนะ ครับวันนี้กับพวกเราฮะ Rockstar TV
แล้วก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมก่อนครับ
กราบสวัสดี
ครับสวัสดีครับ
ก็วันนี้กับรายการ
สวัสดี
Rockstar TV
อีกแล้ว
ครับผมพี่โกครับผม
ครับผมพี่น็อต INDY IDEAS ครับ
เดี๋ยววันนี้จะพามาออกกำลังกายกันเยาวชนรุ่นใหม่ต้องออกกำลังกายฮะวันนี้เรามาเล่นฟุตบอลกันนะ
ได้ครับ
พี่น็อตวันนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรในสนามครับผม
เป็นคนเขียนโพยครับ
เขียนทุย
อ๋อไม่ได้นะ
อันนั้นมันเล่นการพนันไม่ดีฮะ
อ๋อไม่ดีครับ
ห้ามอย่าเล่นเลย
อย่าเล่นครับเพราะว่าวันนี้ราคาต่อแพงมาก
I fuck this white girl who got a pink range, and she drives fast in a slow lane. She got a neck tattoo and
ครับผมเดี๋ยวจะมาสัมภาษณ์นักกีฬาว่าวันนี้เล่นบอลกันเหนื่อยหรือเปล่า ไม่ใช่ทางนี้นะ ทางนู้นฮะกำลังจริงจังกันมากเลยเล่นฟุตบอลเป็นไงครับพี่เหนื่อยไหมวันนี้
ตอนนี้ศึกษาแท็กติกจากเวนนิ่งอยู่ครับ
อ๋อครับผมแล้วพี่ฮะ
เครียดมากเลย
เครียดมากนะกับเกมฟุตบอลเนี่ยนะครับผมเหนื่อยไหมเหนื่อยไหมถาม
นี่ก็มาเล่นยาเสพติดครับ
ดีครับผมยังไงก็ขอให้สนุกสนานกับการเล่นฟุตบอลนะ
ดีครับเล่นกีฬากันดีกว่า
อย่าหักโหมมากนะครับพี่สมองเสื่อมหมด
Elect me, I popped every bottle ever made. Expect me, I ducked every model when they came. They be hitting my line and I just let it ring. Split a swisher with your sister, Kush kissed her. Consider her so pretty with the shit I whispered. Recite some old lyrics, make a bitch fall in love, then I'm on to the next.
คือห้องแต่งตัวครับมีคำถามครับชุดนี้ใส่เตะบอลได้ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
ได้นะฮะ
อยู่ครับ
ผมต้องครับวันนี้มาเตะบอลด้วยครับนี่ทีมเรานะฮะใส่กระจับนะฮะใครว่านักมวยใส่กระจับได้อาชีพเดียวนี่นะฮะนี่นะฮะ
เรียกว่ารักสปอร์ตมาก
มีน้ำนะฮะมีคราบน้ำนะฮะ
ไม่ได้เตรียมมาครับแต่ชุดนี้เขาไม่เตะกันอย่างนี้แถวเนี้ย
ที่เหมือนกูแมตช์แรกที่กูมากูก็แต่งอะไรแบบนี้มาเหมือนกัน
กูนึกว่าเขาเตะกันแบบนี้ อันนี้เตะเอาตลกใช่ไหมอย่าเอาจริงจังนะ
ฮัลโหลฮัลโหลเกียงเหรอ ฮัลโหล
เดี๋ยวส่งกันอย่างนี้
ฮัลโหล เกียงว่าไงฮัลโหล
I fuck this white girl who got a pink range and she drives fast in a slow lane.
สัมภาษณ์พี่ตั้มนะฮะวง Circle 22 นะฮะวันนี้เขาให้เกียรติมาร่วมการเล่นมาร่วมเล่นบอลกับพวกเราฮะเดี๋ยวจะเจอพี่เขาเลย ครับผม วันนี้มาเล่นบอลใช่มาเล่นบอลนี่ ในตำแหน่งอะไรฮะวันนี้มา
วันนี้เป็นเล่นหลัง
เล่นกองหลังหรือว่าเล่นหลังประตูหลัง
หลังประตูหลังโอ้โหแล้วไม่กลัวเลอะเหรอครับ
เอาทำไมต้องเลอะครับ
ประตูหลังมันจะเลอะ
หลังจะเลอะตอนนี้ตากล้องนี่
อันนี้โปรดิวเซอร์ผมนะ
โปรดิวเซอร์ทำรายการนี้
ครับผม
วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างมากได้มาเตะกับพวกนักโขอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
คณะ INDY IDEA
ครับผมอันนี้คือรายการ Rockstar TV นะครับผม
ใช่ครับใช่ใช่
โอ้ทั้งทำเสื้อผ้าดีแถมมีรายการดีๆ
ขอบคุณ พี่โคตรจะไม่เยินยอเลย
Make a bitch fall in love, then I'm on to the next, 'cause one is not enough, one is not enough, one is not enough. But if she
พี่เนี่ยฮะ เอางี้เพื่อความเป็นกลางเติ้ลกับพี่คนละลูกไหม
คนละลูกครับคนละข้างเลยนะ
อ่ะปล่อยให้ถูกนะ
1 2 3ทุบเลยครับพี่
เดี๋ยวต้องลงฉีกเสื้อ พี่ทำเสื้อผ้ารู้เหรอ ไปทางนี้
You probably seen me.
ปิดให้มีคิดนะ
When I speak, shit is crucial. I'm highly educated, I'm about to school ya.
ครับผมเดี๋ยวจะพาไปพบกับนักฟุตบอลของทีม EDSC ครับเป็นดาวยิงสูงสุดนะฮะ
ครับผมไปกันเลยครับ เขาอยู่นี่
อยู่นี่
ขอเวลาสัมภาษณ์นิดนึงครับคุณหล่อ
ครับผมขอเยี่ยม ก็คือว่า
วันนี้เรามาทำระยำตำบอลอะไรกันที่นี่ครับผม
ครับผม
ก็ตอนแรกก็เริ่มจาก ความต้องการทางเพศก่อน
ครับผม
คือว่าตอนแรกเราก็กล่าวว่าไม่มีอะไรความต้องการทางเพศมันนำมา
อ๋อจะมาดูบางสิ่งบางอย่างที่นี่
ครับผมเหตุผลเป็นอะไรนั้น
นะ เป็นอะไรล่ะ ได้ข่าวว่าพี่เติ้ลนี่เป็นดาวยิงสูงสุดของที่นี่
อ๋อครับก็เคยยิงนกตกมาบ้างใบหยกก็สอยมาแล้ว
ครับผมสูงจริง
สูงนี่ถึงจะแข่งกับรัสเซียเลยนะครับผมยิงขีปนาวุธขึ้นไป
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงขนาดนั้นกำลังทำงานวิจัยอยู่เพื่อที่จะให้ถึงขนาดนั้นได้
นะครับเดี๋ยวไปดูพี่เติ้ลกันนะครับว่า
มาแล้วครับ
สอนเทคนิคน้องๆฮะ
อันนี้คือยิงไม่ดียิงยังไงนะครับอันนี้ห้ามยิง
ไม่ควรเอาเยี่ยงอย่าง
จริงแล้วกล้องเนี่ยปรับสโลว์ไปหรือเปล่าเพราะจริงๆปกติผมยิงเร็วกว่านี้นะ
โอ้โห
ไงครับ
คนแม่งขี้คุยกัน
ปก ติพี่เขาเตะเร็วกว่านี้
เชื่อ เมื่อก่อนมาแรกๆผมไหว้เขานะแต่เดี๋ยวนี้ผมเลิกไหว้แล้วสวัสดีครับเดี๋ยวพบกับพิธีกรร่วมครับผม
สวัสดีครับผมต้องครับแล้วนี้ก็ เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหลักนะอย่างที่รู้กันแล้วก็คือมาเตะฟุตบอลกันที่สนามนี้นะจริงๆที่เรามากันทุกวันอังคารก็ประมาณทุ่มหนึ่งเป็นต้นไปไอ้เรื่องฟุตบอลไม่เท่าไหร่หรอกครับไม่ได้มีใครเป็นตัว
นะฮะ ครับผม ไฮไลท์อยู่ตรงไหนครับ
นักกีฬาไอ้เรื่องฟุตบอลในสนามไม่เท่าไหร่ไฮไลท์อยู่ตรงฟุตบอลนี่ครับลูกนี้ฮะสองลูกนี้นะฮะ
ไม่เกี่ยวอะไรกับ
คนที่ดูอยู่อาจจะคิดว่าน้องเขานั่งชันเข่าเข้ามาในเสื้อยืดไม่ใช่นะฮะไม่ใช่นะฮะดูนะฮะ กล้องมาดูสูงๆนะฮะมาดู นี่นะฮะนี่นะฮะนี่นะฮะ ไม่ได้ชันเข่านะเข่าอยู่นี่นะฮะเข่าอยู่นี่
ฮะ แล้วที่เห็นนี่คืออะไรครับ
นมแท้ๆนะฮะแน่นๆนะฮะ จริงเปล่าน้องเขาเป็นคนนมตั้งนะฮะ
ทำไมครับ
ตั้งโต๊ะตั้งโต๊ะ
โต๊ะออก
แต่พื้น
เวลาเจอขยี้อย่างเงี้ยมันแบบมันเหมือนมันเจ็บอยู่แล้วแล้วมาขยี้ซ้ำอ่ะ
ได้เลยครับได้เลย นี่คือศิลปะอีกหนึ่งแขนงนะครับ ที่เราจะนำเสนอกัน
Tattoo and all her clothes are new. I fuck this white girl who got a pink range and she drives fast in a slow lane. She got a neck tattoo and all her clothes
เพราะชีวิตคนเราไม่ได้มีแค่ด้านเดียว
And all her clothes are new. I fuck this white girl who got a pink range and she drives fast in a slow lane. She got a neck tattoo and all her clothes are new. She got a neck tattoo and all her clothes are new. I smoke like a motherfucking chimney, laughing with my eyes closed, yelling breath sick me. But that's neither here nor there, 'cause when I talk, I hear thoughts so rare. I'm finna be on, clap your hands, say yeah.
รู้สึกมันมากครับเตะโคตรมัน
ยังครับยังครับพี่ผมจะถามว่ารู้สึกยังไงบ้างกับบอลสองลูกนั้นครับ
อ๋อเหรอครับ บอลสองลูกนั้นนะครับผมไม่ออกความเห็นได้ไหมครับเสียภาพครับ
Me, I fucked every model when they came, they be hitting my line and I just let it ring. Split a swisher with your sister, Kush kissed her. Consider her so pretty, with the shit I whispered. Recite some old lyrics, make a bitch fall in love, then I'm on to the next.